โครงการซีรีนพระราม 2 ท่าข้าม ตั้งอยู่บนถนนเลียบวงแหวน สามารถเข้าได้ 3 เส้นทางหลัก ทั้งถนนบางขุนเทียนชายทะเล ซอยท่าข้าม และซอยพุทธบูชา 36 ตัวโครงการใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนถึง 2 จุด ได้แก่ ทางด่วนดินแดงดาวคะนอง และทางด่วนกาญจนาภิเษกสามารถเดินทางเชื่อมต่อหลากหลายเส้นทาง โครงการซีรีนพระราม 2 ท่าข้าม พัฒนาบนที่ดินประมาณ 68 ไร่ เป็นบ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ 2 ชั้น จำนวน 292 ยูนิต ปัจจุบันกำลังเปิดขายเฟสที่ 2 โครงการให้ความสำคัญกับการออกแบบสภาพแวดล้อมภายในโครงการ ไปจนถึงตัวบ้าน ภายใต้แนวคิด Oxygen Community โดยต้องการให้ผู้อยู่อาศัยได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติ โครงการได้จัดให้มีสวนสาธารณะใหญ่หลายจุด ตั้งแต่บริเวณหน้าโครงการ ไปจนถึงคลับเฮาส์ เพิ่มมุมมองสีเขียวให้ลูกบ้าน ได้สัมผัสธรรมชาติมากขึ้น พื้นที่คลับเฮาส์ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าโครงการ ภายในประกอบด้วยสระว่ายน้ำ ห้องอ่านหนังสือ และพื้นที่สีเขียวที่มีสนามหญ้ากว้าง ต้นไม้ขนาดใหญ่ และสนามเด็กเล่นสำหรับเด็ก โครงการยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง CCTV บริเวณทางเข้าออกโครงการ พร้อมควบคุมการเข้าออกด้วยระบบ Keycard Access แบบบ้านภายในโครงการ ปัจจุบันมี 3 แบบ ได้แก่ ดาเลีย พื้นที่ใช้สอย 162 ตารางเมตร เซนา พื้นที่ใช้สอย 173 ตารางเมตร และแคสเซีย พื้นที่ใช้สอย 190 ตารางเมตร ทุกแบบบ้านมีการออกแบบจัดวางฟังก์ชันให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีส่วนพักผ่อนชั้นบน หรือ Family Area พร้อมที่จอดรถ 2 คัน โดยพื้นที่และรูปแบบการจัดวางฟังก์ชันของแต่ละแบบบ้าน จะแตกต่างกันตามไลฟ์สไตล์ของผู้อยู่อาศัย สำหรับแบบบ้านขนาดใหญ่สุดคือ แคสเซีย ดีไซน์ฟังก์ชันเป็นรูปทรง L shape สิ่งที่พิเศษสุดของ L shape คือการเพิ่มฟังก์ชันพิเศษที่เรียกว่าห้องธรรมชาติ โดยโครงการมีการวางแปลนบ้านใหม่ ด้วยการออกแบบให้สวนสีเขียวเข้ามาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของบ้าน เสมือนห้องห้องหนึ่ง เป็นพื้นที่ธรรมชาติที่มีความเป็นส่วนตัว ลูกบ้านสามารถดัดแปลงพื้นที่บริเวณนี้ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ห้องธรรมชาติเป็นเสมือนหัวใจของบ้านที่เชื่อมต่อกับแทบทุกส่วนภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร ทำให้ทุกกิจกรรมสามารถเกิดขึ้นได้อย่างลงตัว พื้นที่ด้านล่างยังมีห้องอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถปรับเป็นห้องนอน หรือห้องทำงาน และมีการวางตำแหน่งห้องน้ำชั้นล่าง ให้สะดวกต่อการใช้งาน ทั้งห้องอเนกประสงค์และห้องรับแขก สำหรับชั้น 2 มีส่วนพักผ่อนหรือ Family Area เป็นพื้นที่อเนกประสงค์สำหรับสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ปรับเปลี่ยนการใช้งานได้อย่างหลากหลาย ตามความต้องการของผู้อยู่อาศัย ส่วนห้องนอน master จะอยู่โซนหน้าบ้าน มีฟังก์ชันครบ แบบห้องนอนบ้านหรู ทั้งมุมนั่งเล่นพักผ่อน Walk-in Closet และห้องน้ำส่วนตัว สัมผัสชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติที่โครงการซีรีนพระราม 2 ท่าข้ามได้แล้ววันนี้ ในราคาเริ่มต้นเพียง 5,990,000 บาท หรือสอบถามรายละเอียดโครงการเพิ่มเติมโทร 1753 หรือที่เว็บไซต์ www.prinsiri.com/th/serene